ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเชื่อมต่อไร้สายผ่านกล่อง Wi-Fi Display นะครับเป็นการสะท้อนหน้าจอ ระหว่างมือถือไปที่ตัวเครื่องเสียงของ zulex นะครับโดยที่ลูกค้า ซื้อตัวเครื่องเสียงของ zulex ไปแล้วนะครับทางเราจะแถมกล่อง Wi-Fi Display ให้ไปกับเซตนะครับโดยวันนี้เราจะมาทดสอบกับตัว Hilux Revo นะครับเป็นตัวเครื่องเสียง2ดินเฉพาะรุ่นของตัว Hilux Revo นะครับ โดยเมื่อผู้ใช้ติดตั้งเครื่องเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ผู้ใช้เข้าไปที่เมนู Smart Link นะครับ เมนู Smart Link คือเมนูที่เชื่อมต่อผ่าน HDMI in นะครับผม ให้ผู้ใช้กดเข้าไปที่ Smart Link นะครับ นะครับ เสร็จแล้วมาที่โทรศัพท์มือถือนะครับ วันนี้ผมจะใช้กับตัว โทรศัพท์ Android นะครับ ให้ผู้ใช้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับแล้วจะมีแถบฟังก์ชันที่อยู่ด้านบนนะครับ เลื่อนหาคำว่า Smart View นะครับ กด Smart View แล้วก็จะขึ้นชื่อ Wi-Fi Display ที่เราเชื่อมต่อไว้อยู่นะครับ กดเข้าไปเชื่อมต่อครับ หลังจากนั้นตัวมือถือจะสะท้อนหน้าจอไปที่ตัวเครื่องเสียงนะครับ เราก็สามารถใช้งาน ฟังก์ชันในตัวมือถือได้เลยนะครับผมจะลองทดสอบYouTube นะครับ นะครับสัญญาณภาพและเสียงก็มาปกตินะครับ เดี๋ยวลองดูอีกวิดีโอหนึ่ง นี่ครับ ภาพและเสียงมาพร้อมกันนะครับ ไม่กระตุกนะครับ ถือว่าสัญญาณภาพ smooth เลยทีเดียวครับผม ในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของผู้ใช้ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับความแรงของอินเทอร์เน็ตของผู้ใช้ด้วยครับผม หรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ GPS นำทางนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เวลาลูกค้าขับรถเดินทางออกต่างจังหวัด หรือว่าต้องการใช้ Google Map นะครับ ก็สามารถสะท้อนหน้าจอตรงนี้ไปใช้งานได้นะครับผม เนี่ยนะครับ ส่วน2ดิน zulex นะครับ ที่ลูกค้าซื้อไปแล้วไม่มี เมนู HDMI in นะครับ ไม่รองรับ HDMI in ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านตัว AV input ได้เหมือนกันนะครับ โดยทาง zulex ของเราจะแถมกล่อง converter นะครับ ที่แปลงสัญญาณภาพจาก HDMI มาเป็น AV นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะทดสอบให้ดูนะครับ โอเค เข้ามาดูนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ เหมือนกับเมื่อกี้ที่ผมทดสอบให้ดูนะครับ ก็ เปิดฟังก์ชันSmart View นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi Display ที่ ต่อไว้อยู่นะครับ นะครับก็ทดสอบ เล่นวิดีโอผ่าน YouTube นะครับ สัญญาณภาพก็ถือว่าชัดเจนนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ย้ำนะครับอันนี้เป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับเราไม่ได้ใช้สายเชื่อมต่อเข้าไปที่ตัวเครื่องเสียงนะครับเป็นการสะท้อนหน้าจอนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับ ก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ทาง zulex ให้ไปก็คือเรื่องของกล้องมองหลังนะครับ ผมจะทดสอบให้ดูนะครับฟังก์ชันที่มีในตัวเครื่องเสียงของ zulex นะครับเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนะครับ กล้องก็จะตัดเป็นภาพมองหลังอย่างนี้ให้นะครับเราจะมีแถมไปให้กับเครื่องเสียง2ดินทุกรุ่นนะครับ เนี่ยครับจะมีเส้นแสดงระยะให้นะครับผม เพื่อความปลอดภัยเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับเวลาถอยหลังนะครับผม นอกจากนั้นนะครับ zulex ของเราก็มีฟังก์ชันให้ลูกค้าเลือกใช้มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยุ AM FM นะครับเมนูเล่นแผ่นระบบ GPS ในตัวนะครับระบบนำทาง แล้วก็เรื่องของ USB SD card นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหลักๆอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเรื่องของบลูทูธนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับสายวางสาย หรือว่าฟังเพลงผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับอันนั้นผมจะ ทดสอบให้ดูเป็นบางฟังก์ชันนะครับอย่างSD card อย่างเงี้ยนะครับผมใส่การ์ดเข้าไปแล้ว ก็สามารถเล่นไฟล์เพลง จาก SD card ได้นะครับผม สามารถเลือกเพลงได้ครับ
You know me oh. I never seen anybody do the things you do before. They say.
ลอง USB นะครับเดี๋ยวลอง USB ดู ลอง USB นะครับ สามารถเล่นเป็นไฟล์วิดีโอก็ได้เหมือนกันนะครับ
1,000 กิโล จากกทม.
นี่เป็นไฟล์ MP4 ที่ผมโหลดไว้ในตัว USB นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเครื่องเสียงของ zulex ฟังก์ชันที่ผมแนะนำวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุนนะครับซื้อเครื่องเสียงของ zulex นะครับผมสวัสดีครับ